สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายเกษตรกร คนฮักควายทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องโบแฟมิลี่นะคะมื้อนี้อยู่ที่พิกัดบ้านโนนข่าตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้ก็มาแสดงความยินดีกับแม่พี่แล้วค่ะ เพิ่นได้ขายแล้วควายเพิ่น เป็นจังไดแม่ ขออนุญาตได้เด้อค่ะ สัมผัสเป็นจังไดขายควาย
โอ้ยขายก็คือฮอดแล้วเนาะ
ความรู้สึก ความรู้สึก
ความรู้สึก
อีแม่คือสูงแท้แม่
ความรู้สึกก็คือฮอดแล้วเนาะเลี้ยงคือลูกคือเต้านี่
สวัสดี เอฟ ซี นะแม่
สวัสดีค่ะ
แม่ซูพี่ค่ะ
อืมขายก็คือฮอด เลี้ยง มานี่หลายปีละ เมื่อนหูเมื่อนตาหย่อนน้ำข่วยนี่ล่ะ
ขาย ขายในราคา
บ่หลายละ
แสนหาเนาะแม่เนาะ ขายแล้วนะคะแสนหาแม่ลูก
มันหลายตัวแบ่งเพิ่นไปเลี้ยง
นางเอกสองโบแฟมิลี่นั่นล่ะค่ะ เคยทายเพิ่นลงอยู่แม่สิริพรค่ะ สิไปอยู่อำเภอตาการนะคะ แสนหาค่ะพี่ โดดเพิ่นกำลังสิเอามาใส่
อืม
ถ่ายบรรยากาศบ่ได้ไป ถ่ายคลิปค่ะค่าโควโควิดบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย พอดีเพิ่น อีพ่อมาซื้อควาย สวัสดีค่ะพ่อ แนะนำตัวจักหน่อยหน่อยพ่อ
จักสิว่าจังไดแนะนำเพิ่น เพิ่นสิจักอยู่ดอกเนาะ
เอฟ ซี เคยเบิ่งสองโบแฟมิลี่เนาะ
ที่เคยเบิ่งอยู่
อีพ่อเดซ่าค่ะ มาซื้อควายทางอำเภอพิบูลนะคะอำเภอตาการเพิ่นอยู่อำเภอตาการพืชผล
โว้ยข่วยแล้วมันหิว
ซื้อหลายปานใดพ่อ
ซื้อแสนหา
ซื้อแสนห้า
ค่ะ
เป็นจังไดมาของเพิ่นนี่ล่ะแพงก็ต้องซื้อตัวเนาะ
แม่สิริพรกับลูก
อืมแม่สิริพรลูก
เป็นจังไดคือคือสื่อพ่อ
หืม
เป็นจังไดคือ
ก็คิดว่า
ความความมักนี่
อนาคตนี่ล่ะ มักอนาคต
ความมักนี่คือแรงจูงใจก็คือลูกเพิ่นบ่พ่อ
เออแรงจูงใจลูกลูกเพิ่น ลูกเพิ่นดี
พี่แม่เพิ่นกะ กะสูงเนาะ
เออลูกเพิ่นแม่สูง อาศัยว่าความใหญ่ความสูงนี่ล่ะ
มอง มองเห็นอนาคตเนาะ
อืม
สิขึ้นได้บ่ล่ะพ่อรถเครือไปให้นั่น ถ้าเบิ่งค่ะตอนเพิ่นขึ้นรถ ว่ายังไง
มาป่องมันเข้าไปคอก
เจ้าของควายแล้วค่ะเพิ่นจูงอยู่หัน
กลัวเนาะพ่อ
นี่คือผู้สิซื้อควาย
แม่นบ่พ่อ
เงินเพิ่นปงกันแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยว หนูถ่ายภาพนิ่งไว้อยู่
พ่อ ข่อยว่าเอาเข้าคอกดีกว่า มันจังได๋เฮ็ดเมาเฮ็ดหยังลูกมันเนาะพ่อเนาะ
มันก็ต้องเอาอีนั่นเข้ามา
เออเอามานำกันซะก่อนยังว่า
ควายลายตัวตัวใหญ่สุพี แม่สุพีนะคะบ้านโนนข่าเจ้าของ ควาย งาม ทางอำเภอพิบูลอีกขอกหนึ่งค่ะพี่น้องสายพัฒนา สิป้องลูกเพื่อนขึ้น ลูกเพื่อนสี่เดือน ยังใหญ่ยังสูงค่ะพี่น้อง เป็นตาสูงตาใหญ่ เพิ่นซื้อในราคา แสนหาเพิ่นก็มองเห็นลูกลูกเพิ่นค่ะลูกเพิ่นสูง
มามามาหนูมา น้ำใสน้ำใส
ไปหนูไปได้มาทั้งพุ่นลูก ตัวอยู่กอกสีดานั่น เดี๋ยวไปได้ไปได้มาให้เพิ่น แบ่งปันพี่น้องไปพัฒนาต่อค่ะ ขอกควายงามของแม่สุพีวันนนค่าค่ะ ไปทางอำเภอตะการ น้องน้ำใสค่ะไปอยู่ที่อำเภอตะการนะเด้อค่ะอยู่กับ คุณพ่อเดซ่า ควายงามนิตยาฟาร์มเนาะ <laughs> นี่จะโตงามๆพี่น้องเลยควาย ควายอำเภอพิบูล เอาควายหน่อยขึ้นรถเพิ่นบ่ทันได้สนทะพายเนาะค่ะก็ได้เอาขึ้นยากแน่ก็
แม่ธรรมดา
เป็ดเป็ดเป็ด
ก็ได้ไล่เขามาในคอกก่อนค่ะพี่น้อง
เป็ดมันอยู่กับไก่
นี่ยังหนาแน่ทั้งทั้งเป็ดคือกัน
เอาไข่เป็ดแล้วไก่ผูเข้าไปทำไม
พ่อจะซ่ามาเฮ็ดน้ำพ่อใหญ่
เกิดเกิดอยู่เกิดวิธีการ
แล้วหลงนะ บ่มีของรัฐบ่นี่
ขอเสียงเป็น จงเขาตัด
อะไรครับ อะไรครับ
เบิดเสือกกับบ่ต่อ
ต่อต่อ ต่อเดี๋ยวก่อนก่อน
ใจเย็นเฮ็ดใจเย็น
ก่อนจะมาก่อนใจเย็นใจเย็นค่อยค่อยอ้อยเอา
ใจเย็นอ้อยเอาพ่อ พ่อพีชดอกเขาอ้อย
เห็นบอกว่าอ้อยเจ้าวันดี
<laughs>
อันอันเจ้าเอาจังสีใดบ่ว่านี่บ่ต้องเฮ็ดอะไรอีกแต่ว่าเอาแม่นออกไปกับมัน
อืม
ได้อยู่ได้
แม่น
ได้
เออเอาจังสีล่ะ
ได้อยู่ เอาจังที่
อืม
เออเอาเขาดี
บ่ต้องยักเมา
บ่บ่ต้องไปใส่เมาอีกใส่เมานี่มันสิหาผู้ดังข่อยสิเฮ็ดยากเพราะว่ามันต้องมีตัวการลัดตัวนั้นอีก
ๆบ่ต้อง แม่น
ขอให้มีเสือกบาดนี้แม่มันขึ้นมันต้องขึ้นนำนะ
บาดนี้บัดไปคำอยู่ในคอกละ
ไปพุ่นก็จังปล่อยลงคอกพุ่นโลด
บายเช้าบายแลงแล่นหาบาดนี้ นี่ว่าแต่มันได้จังซี่
ปะแกะ แกะเอาที่ม่วนม่วนนี่ออกไปอีก
เอามาอีกเสี่ยวเอามาอีก
บ่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพอ
อย่าเพิ่งเอาแต่แม่กับลูกมันนี่ไป
พอ พอ
ฮะ
ผูกให้มันติดข้อแม่มันเลยเด้อ
เออเออ
ผูกเชือกข้อแม่มันเลยไปน้ำกันสู้
บ่เอาตัวนี้ออกไปนำบ่
เรื่องกันลองซอง
บ่ยาวไป ยาวไป
อย่าเอาไปเลยตัวนี้
ให้มันไปกับแม่มัน
บ่
เออสต็อปเลย
มันสิไปอันนั้นกันเนาะ
เออ
อย่าไปคิด
<laughs>
ยาวไปยาวไป
อิหยังหนูงงเนี่ยเนี่ยความหมายว่า
สิได้ความคิดไปอีก
จังไหนอะเนี่ย <laughs> อย่าเอาไป ความหมายเพิ่นว่าอย่าเอาอย่าเอาเปล่าเอาคู่นั่นออกไปมันสิไปส่วนตัวนี้ได้อันเด่นดีค่ะความหมาย
ป้าผูกยี่ผูกใช้ข้อนี่นี่นี่
เจ้าเจ้าเจ้าถือเจ้ารอดไปพุ่นไปอย่างน้ำกลนมันมาโลดบาดนี้
เอาไปพ่อใหญ่
พ่อพ่อพญาเจ้าผูกข้อมันสีแดงกลับมานะพ่อ
บ่มันเด้น่ะมันก็อยู่ในคอมันน่ะบ่มาบาดนี้คันไปก็แม่เรา
ไปไป
ไปน้ำแม่เด้อลูกเด้อ
นั่นคันมาจังซี่แล้วบ่เป็นหยังบาดนี้
ไปน้ำแม่เด้อบัดนี้ไปอยู่น้ำ
ไปตะการ
ตะตาลขำคูนเพิ่นเด้อลูกเด้อ
ไปทำไปพูดแล้วลูกเด้อว่ะ
คำนาคูนหลัง
วันนี้มัน
ยายแล้วเจ้าเลี้ยงนะ แล้วสิผูกตัว
มันเหี่ยวมันเป็นยังไงตายมันเบิ่งนำแน่
ออกมาหยังหันนี่ออกมาหยัง
เออตัวนั้นสิมาหล่อเอาเลย
โอ้ท่านมา ติดข้อแม่มันขึ้นโด
มันสั่นมันบ่มีแห้งดึง
พอแล้วกันผูกเสื้อข้อแม่มันก็แล้วแล้ว
ไล่มาพี่โรดพ่อใหญ่
หาแม่ไว้ลูกว่าไปหาแม่ แม่นไปใส่หนอ นี่แม่บักหมู เฮ้
ไปขึ้นรถลูกขึ้นรถน้ำใส
นี่แม่
น้ำใสขึ้นรถน้ำแม่ น้ำใสขึ้นรถลูก น้ำใสขึ้นรถลูกแน่ได้กำไรแล้วพ่อ
ยามมาในตี้พ่อใหญ่เสือแดง
ก่อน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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขยับเชือกอีกก่อน
ใจเย็นพ่อใจเย็นมันมัน พอวิ่งได้สองรอบเมื่อกี้พ่อให้มันหันเออเออมันเลยซอยแห้งเจ้า
ไปแล้วบอกโอ้ยมาลูกมาแพง ไปไป
โอ้ยของพูดได้มันบ่ยาก
ไปลูกไปโอ้ยคุณน่ะ
เออคนเดียวของแนวคู่
นี่เลยค่ะพี่น้อง
รักขึ้นรถตัว
แม่คำแม่คู่
งาม หนุ่มสีเต่า
แต่เงินเงินเงินแสน
หัวหนุ่มใหญ่ดีพ่วง
ก็พอเนาะ
หนุ่ม
โอ้ยเจ้าได้อยู่ดอกคนซื้อข่อย อยู่ดีมีแห้งน้ำกัน
พ่อ
อืม
ได้อยู่บ่
เออเจ้าสิได้อยู่ดอก
โอ้ยสาธุให้สมพรปากเด้อพ่อเด้อ
เออเจ้าสิได้อยู่ เออเจ้าสิได้อยู่ดอก ว่าน่ะบ่ได้
น้ำจังสิได้กลับมาหาเจ้านี่
บ่บ่ได้เจ้าได้ครับ
ได้
เพราะว่ามัน
ควายน้อยตัวนี้งามหลายพี่น้อง
โคตรอยู่นี่อ้าย คันไปหัน
สี่เดือนเท่านั้นพี่น้อง
อาหารที่ดีๆไปแห้งไปอีก
นี่
รถคันนี้ไปหมุนต้น
ช่วงนี้แม่เพิ่นจ้อยแน่เพิ่น
ไปแล้วหมุน
เออสร้างมันถั่วแม่มันจอยมันจะสมติดไว้
มันบ่มีหญ้าห้องหญ้าห้องกระโปรง
มากเป็นสมอแม่อ้วนข่อยบ่ว่าปานใดได้ข่อยเคยขายถิ่มสองตัวแล้วแม่อ้วน
เนาะนั่นติด แม่นความก็จะไปใส่สร้าง
อีดี
แต่บางคนเขามักจ้อยเขาบ่มักอ้วนนะ
กินง่ายตัวละไปล่ะเอ้ยคำคูณเพิ่นเด
โอ้ยบ่เป็นหยังคันเป็นจังซี่มันก็ไปโลด้
อก่อนคำอีแม่เอ้ย
ไปไปลูกไป
ไปทราบเอารถเข้ามาน้ำก้นเข้าหนีไว้
จะสิออกทางไหนล่ะ
คืนเมื่อนี่ล่ะง่ายง่ายที่สุดเลยเออ
ไปได้ก็ได้ไปได้ก็ได้เมื่อสำโรงนี่
พ่อใหญ่เอารถเข้ามาน้ำก้น
ถามเพิ่นเมื่อนี่ละเมื่อน้ำน้ำคลองนี่ละ
ใจเย็นๆใจเย็น
เมื่อน้ำลักนี่ละ
อืม
ดูบข้ามเพิ่นก่อน
แจ้ง
โอ้ยผู้น่ะ
บ่ว่างมาแน่ได้สร้างความสอ
ผูกสันก็อันนี้พ่อ
เสือกออก
ปล่อยรวดบ่
พ่อพ่อ
ยายซื้อ
เอาไว้หั่นนะ
บ่อย่าไปเอาออกเอา
หยังก่อน น้ำใส
อย่าไปออกไว้พ่อ
ไปโลด บ่บ่บัดหามันเกิดตะเดิดตะเลยจะอย่าไปยากจะไปหอดคอกเจ้าอัดคอกนั่นจะปลอดภัย
เออแม่นแม่นอภิจังซั่นละ เออเป็น
เอาเข่าคอกเลยจังเอาออกเสือก
ดีได้
บ่รับผิดชอบจะได้บานนี่
เออ อย่าให้มันหลุดมือไปอีกถ้ามันหลุดผีมันเป็นผีตัวใหม่
อืม
บ่รับผิดชอบชีวิตจะได้
เอาเมื่อใหม่ๆเอาอยู่ในคอกซะก่อนให้มัน
ข่อยบ่แม่นว่าประสบการณ์เสมอกันข่อยก็
ได้กินคนใหม่
ไปเอา
ไปบักล้อ
ซะก่อน
รถม
หลอดกันกับรถกับ
ผู้ละหางผู้ละหาง
า ที่น้ำใสแล้วได้หัน
อืม
เฮ้ยน้ำใส
คุณน่ะโว้ย
บ่แม่น
กัจจิริพร
ข้อตันเหลือเกิน
บ่แนนบ่แนนข้อบ่แนนข่อยเฮ็ดบักไว้แล้ว
น้ำใส
แล้วเฮ็ดดีบ่
เฮ็ดเฮ็ดบักไว้แล้ว
แต่
ข่อยเฮ็ดบักไว้แล้วข้อมันบ่เป็นหยัง
มันบ่หอดบ่แน่นบ่ฮัดบ่ฮัดข้อ
บ่หาแต่ลูกหันได้กำไรเออเด้อแล้วล่ะเจ้า
โอ้ยข่อยเห็นของเขาปล่อยไปก็
บ่ได้ซ่าเอ้ย
เหี่ยวใส่เด้ขึ้นรถบางหันเหี่ยวเลย
นั่นเหี่ยว
แบบอีพ่วงเพชรเลยขึ้นรถ
อืม
เหี่ยวบ่มันขี่ตัวเหี่ยว
เหี่ยวเหี่ยว
ทั้งเหี่ยวทั้งขี่
ไว้กุญแจรถ
เอาขึ้นเมียนแล้วบ่ละทุ่งหมกปี
คันเหี่ยวแนวนี่ดีหมาน
เดี๋ยวยังไหว ยังบ่มี
ยังไหว
ไม่เถอะได้
อ่ะขอบคุณอีพอนะคะมาซื้อควายทางอำเภอพิบูลค่ะ
ไป อ่า
เอาไปไปอยู่ดีมีแห้งอืม
หักแพงแบ่งปันค่ะ โอกาสหน้าจังมาใหม่
กันคือทอดกันยังอยู่สองสาวนั่น
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะแม่
กันมาแม่สุพี่อันให้โซ่ให้ลาบให้ลาบให้ด้วยนะมาอีก
ขอบคุณพี่น้องติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์
อืม ว่าแม่นคากละละนี่
ให้กับช่องโบแฟมิลี่เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเลยเด้อค่ะ
แต่ลูกน้อยๆนี่ก็เหลือเฟือนั่นนี่
สบายดีสวัสดีค่ะ